สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีนายแบบ เวฟร้อยสิบไอสีแดงดำนะครับ สีดำแดงนะครับ เอ๊ะทำไมผมชอบ ผมได้ทำแต่รถสีดำแดงครับ ช่วงนี้นะครับ คันนี้ผมจะให้ดูอาการก่อนครับ แกบอกว่าขับมาฟึบแล้วเสียงมันดังกรัก ดับไปเลยนะครับ เสียงดังแล้วดับ สตาร์ทขึ้นปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ระบบปกตินะครับ ไม่มีไฟเตือน เดี๋ยวให้ดูนะครับเราต้องลองสตาร์ทดูก่อนเนาะ เช็คอาการเบื้องต้น ไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ เนี่ยเอามือ สปริงก็ขึ้นไม่สุดนะครับ สปริงก็หย่อนนะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรไอ้นี่ไว้ค่อยว่าครับเราก็ดูไอ้ที่มันไม่มีกำลังอัดก่อนเอาไปครับ สูพิซซ่าเจ้าบาทเจ้าเมื่อกี้รับพัสดุนะครับ มาต่อครับ ก็เราต้องหานะครับ เราจะมาลื้อเราจะมาแกะดูก่อนนะครับ หาจุดที่มัน จุดที่มันทำไมมันไม่มีกำลังอัดนะครับ เราต้องลื้อดูชุดวาล์วเนาะเพราะว่าแกบอกว่าเสียงมันดังแกรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูชุดนี้นะครับ ก็แต่ตอนลื้อนี่ไม่ให้ดูนะครับ ให้ดูตอนเดี๋ยวผมจะลื้อออกมาแล้ว จะให้ดูเป็นช่วงๆไปนะครับ ไปเดี๋ยวลื้อก่อนครับ ก็ได้ลื้อเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมดูนี่นะครับ นี่ครับ โซ่มันหลุดออกจากเฟืองล่างนะครับ เนื่องจากว่าพวกลูกกลิ้งแตกหมดนะครับ ลูกกลิ้งเล็กก็แตกนะครับ ลูกกลิ้งใหญ่ข้างในก็ไม่มีแล้วครับ ดูเฟืองนี่นะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก็ล้มแล้วนะครับ เฟืองนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ มีเปลี่ยนเฟือง มีลูกกลิ้งเล็กใหญ่ โซ่ล้อลิ้นนี่อาจจะได้เปลี่ยนเหมือนกันครับ เปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบบแค่เปิดแค่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เราต้อง ตัวนี้ มันอยู่ในช่วง overlap นะครับเราเปิดทั้งคู่นะครับ เราต้องลองดูก่อนนะครับว่า เราต้องประกอบ ประกอบโซ่ประกอบอะไรเข้าไปแล้วลอง ลองไปยันพักเท้าดูโอ้ยลองไปยันขาสตาร์ทดูว่ามันมีกำลังอัดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีกำลังอัดนะครับตั้ง mark ตรงแล้วไม่มีกำลังอัดก็คือวาล์วคดนะครับ แต่ถ้า ใส่ประกอบเข้าไปแล้วมีกำลังอัดนะครับก็ลองสตาร์ทดูครับถ้ามันติดก็ ถ้าโชคดีก็คือวาล์วไม่คดครับแต่ถ้า โชคไม่ดีก็คือต้องเปิดฝานะครับทำวาล์วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบแล้วลองครับ ครับตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าคือ มันเกิดจากจุดนี้นะครับเกิดจากโซ่เราลิ้นนะครับ โอ้นี้ทำไมลมแรงจัง เดี๋ยวเอา อะไรก่อนครับ ตอนนี้ก็จะเปิดฝาแล้วนะครับ เนื่องจากว่า วาล์วไอเสียคดนะครับนี่นะครับห่างเลยนะครับ คดแน่นอนครับถ้าห่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ใหม่นะครับโซ่ล้อลิ้นใหม่เฟืองใหม่นะครับ มาเรามาดึงออกดูกันครับว่ามันจะคดจริงหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ไอเสียคดจริงๆนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนลูกนะครับโอ้โห ดำปีเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขัดทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนวาล์วเพิ่มนะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จครับ